ท่านเป็นจบด็อกเตอร์สอบที่หนึ่งในประเทศไทยนะฮะ
ครับ
แล้วต้องมาเสียสละอย่างเงี้ย
อืม
ท่านสามารถเลือกชีวิตของท่านได้
จะไปเป็นผู้บริหาร
ใช่
บริษัทใหญ่ๆนี่เงินเดือนหลักแสนคอมมิชชั่นหลักล้านนี่สบายเลย
ฮะ ครับ ใช่ครับจะสบายระดับไหนถ้าเลือกได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
แต่กับตรงกันข้ามถ้าเลือกลำบากลำบากที่สุดด้วย <laughs> นะฮะถ้ากับเลือกอย่างนี้เพราะอะไรฮะที่ผมพูดคำนี้ขึ้นมาเพราะว่า
ครับ
ระหว่างที่ไปด้วยกันนั่งรถตู้ไปเสวนาไปไหนที่ไหนนะฮะไปแจกหนังสือข้างถนน
ครับ
ไปคุยกับแม่ค้าแม่ขายไปพูดไฮปาร์คตามตลาดนัดแดดก็ร้อน
อืม
ฝนก็ตกต้องหลบตามซอกตึกซอกอะไรกันนี่ฮะ
อืม ครับ
คือผมกล้าพูดเลยตรงนี้ออกทีวีเลยว่า ผมกล้าพูดเลยไม่มีด็อกเตอร์คนไหนที่ เสียสละแบบนี้ นะฮะและผลประโยชน์ก็ไม่ได้ด้วยแถมต้องฟักกระเป๋าเงินตัวเองด้วยนะฮะแล้วต้องมาสุ่มเสี่ยงหลายๆอย่างใช่ไหมฮะถ้าพี่น้องที่ดูทีวีเนี่ยถ้ามีด็อกเตอร์คนไหนที่เสียสละแบบนี้นะฮะ
ครับ อืม
ผมช่วยช่วยบอกผมหน่อยผมอยากผมอยากจะเห็นอยากจะประกาศท่าน
ครับ
นะฮะ <coughs> ก็คือตอนเนี้ย แล้วหลังจากนั้นผมก็ ทุ่มเทมาช่วยกับท่านอาจารย์เต็มที่
ครับ
นะฮะมาช่วยเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องทำงานด้วยเราก็มีภาระอะไรเงี้ยเราพยายามหลีกเลี่ยงงานเราเพื่อมาช่วยนี่เป็นส่วนใหญ่ผมเอาสถาบันเป็นหลักเลยนะฮะ
อืม
<laughs> ผมจะรับงานผมต้องถามดรก่อนว่าไปเสวนาที่ไหนบ้าง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ทำทำไปนะฮะแต่ว่าด้วยด้วย กำลังเราก็มีไม่มากแล้วก็มีแต่แรงช่วยใช่ไหมฮะ
ครับ
กำลังกำลังทรัพย์อะไรต่างๆแล้วก็พอช่วยได้บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ย ก็ก็ช่วยกันไปแต่ผมอยากจะบอกพี่พ่อแม่พี่น้องที่ดูรายการเนี่ยนะฮะ <coughs> ถ้าเกิด เราอยากให้บ้านเมืองเราไปในทางที่ดีแล้วคนที่มีแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางที่ตรงแล้วสามารถจะปฏิรูปประเทศไทยพลิกประเทศไทยไปในทางที่ดีได้ขอให้มาร่วมกันช่วยกันนะครับ
ครับ
เพราะพวกเราก็ทำมาปีฝ่าปีฝ่าแล้วก็เหนื่อยมาสมควรนะฮะแต่ไม่ท้อครับ
อืม อืม ครับ
นะฮะ
ยัง ยังอยาก ยังจะสู้ต่อ ยืนยันจะสู้ต่อ
สู้ต่อครับ
อ่า
เพราะท่านดรเขายังสู้ฮะ เราต้องสู้ครับเพราะเขามีทางเลือกดีๆกว่าเราเยอะแต่เขายังเขายังมาสู้อย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ
ผมก็ช่วยเต็มที่ครับ
ครับ ถึงว่า จะเลิกหรือไม่เลิก จะจบหรือไม่จบ จะสลายหรือไม่สลาย ก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหรือสถานการณ์เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าดูจากการที่ ทางสส พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขตที่เราอยู่นี่แหละ เขตนนทบุรีเนี่ย ออกมาพูดว่าจะไม่ยอมรับอำนาจ คณะตุลาการแล้วเนี่ย
อืม
อาจารย์จะ จะเลิกได้ไหมฮะ ดูฟังดูแล้ว
จริงๆที่เรียนมาทั้งหมดแล้ววันนี้ออกรายการวันนี้แล้วก็เมื่อวานเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็คงจะบอกเจตนาเราแล้วว่าแท้จริงเราไม่ได้อยากเลิกเลย
อืม
อยากจะสู้ต่อ
สู้ต่อ
และอันนี้ผมพูดได้ไม่ได้ในฐานะนายวุฒิพงษ์นะผมเชื่อว่าผมพูดแทนอาจารย์สมชายแล้วก็คุณบรรจบและอีกหลายๆคนที่มาช่วยเราเนี่ยแต่ละคนก็
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าเขาเสียดายเพราะ
อืม
เราเราก็อยากสู้ต่อผมก็อยากสู้ต่อ
ครับ
เอ่อแล้วก็อันเนี้ยผมส่วนส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นอกเห็นใจมากเพราะว่าอย่างอาจารย์สมชายท่านก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะวันนี้มานี่ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเสียเงินเสียทองนะครับนี่มาจากอุทัยธานีต้องมีทั้งค่ารถค่าน้ำมันอะไรต่อมีอะไรท่านก็ไม่ได้เคยไปไปมาท่านกลับจะต้องมาช่วยออกแรงแล้วก็ยังมาเสียเงินอีก
อืม ครับ
นะครับเอ่อคุณบรรจบนี่ไปไปมามาก็นี่เป็นนายช่างใหญ่ก็กลายเป็นว่าจะมารับงาน
อืม
<laughs> กับลูกค้าก็ยังต้องเอ่อแบ่งเวลามาเพื่อจะมาช่วยเรา
ครับ
แล้วนี่ทำทุกอย่างนะครับนี่บางเอ่อบางวันต้องมาช่วยขับรถด้วย
อืม
ขึ้นไฮปาร์ค
<chuckles> ครับ
<laughs> แต่ถ้าจำเป็นต้องขึ้นไฮปาร์คก็ช่วยขึ้นไฮปาร์คแต่งเพลงให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยทุกรูปแบบแล้วก็ยังบางทีก็ต้องเอาเงินมาช่วยบริจาคเวลาเราขัดสนเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผมผมก็เกรงใจมากเพราะว่าหลายท่านเนี่ยนอกจากออกแรงแล้วเนี่ยไอ้ที่ถ้ามันสบายๆเนี่ยคุณไปที่ไหนมันมีคนแจกเงินแจกน้ำแจกอาหารแจกเงินแจกทองเยอะแยะของเรามัน
อืม
มาช่วยเสร็จกลับต้องบางทีต้องมาคือไม่ได้นอกจากไม่ได้เงินแล้วบางข่าวยังต้องมาควักกระเป๋าด้วยอันนี้ผมผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะพิเศษ
ครับ อืม
แล้วผมก็ผูกพันกับกับงานนี้แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังเชื่อเลยว่าวันนี้เราสามารถทำอะไรที่พิเศษมากได้เพราะว่าที่อาจารย์พูดเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างที่ผมกังวลเหลือเกิน
อืม ครับ
ผมว่าวันนี้บ้านเมืองอันนี้ไม่ใช่แค่โหราศาสตร์ไทยนะผมในฐานะนักรัฐศาสตร์ผมก็ทายว่าโอกาสที่จะเกิดการนองเลือดเนี่ยมีสูง
อืม
วันนี้ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญก็เตรียมจะปะทะ
ครับ ครับ
อีกฝากหนึ่งเสอ้ายก็หึ่มหึ่มขึ้นมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับทีนิวส์ก็เริ่มนั่นแหละทหารก็พูดอะไรซึ่งแปลงๆแล้ว
ครับ อืม
มันเหมือนกับว่ามันจะมาแรง
ครับ
แต่ที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือหนึ่งนอกจากจะนองเลือดเสียเลือดคนไทยแล้วอันที่สองเสียเลือดคนไทยเสร็จแล้วเนี่ยจะหันกลับมาบอกแล้วได้อะไร
อืม
วันนี้ที่ผมว่าเราสิ่งเรากำลังทำสิ่งพิเศษนะครับที่สิบสามสยามไทยเนี่ยโดยการนำของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียมแล้วก็ยังมีมีพี่ไพศาลพืชมงคลมีพี่ชัยวัฒน์มีอาจารย์อธิวัฒน์เนี่ยครับผมว่าวันนี้เนี่ยมันคือข้อเสนอใหม่ที่จะหลีกเลี่ยงไอ้การนองเลือดกันนี้
ครับ
ก่อนการนองเลือดเพราะว่าวันนี้เนี่ยไอ้โจทย์การเมืองของเรามันถูกตั้งให้เป็นกลุ่มหนึ่งเป็นแดง
อืม
กลุ่มทักษิณมันเลยกะมันอีกฝากหนึ่งก็เป็นฝ่ายตรงข้ามมันก็เลยเป็นโจทย์แดงพิฆาตเหลืองแล้วก็เหลืองพิเหลืองบวกฟ้าเหลืองพิฆาตแดงหรือฟ้าพิฆาตแดงผมบอกว่าถ้ามันลงอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งเสียเลือดแน่
ครับ อืม
แต่ผมถามถามอาจารย์อธิวัฒน์
ครับ
ถ้าสมมติแดงชนะ ท้ายสุดจบลงอะไรก็คือทักษิณและกลุ่มกวนก็ปล้นประเทศไทยปล้นประชาชนคนไทย
ครับ
อ่าแต่อย่าไปคิดว่าถ้าฝ่ายทักษิณพ่ายอีกฝากหนึ่งขึ้นมากวนประชาธิปัตย์อาจารย์ก็เห็นมันปล้นคนไทยไหม
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกัน
อืม
นะครับเออกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากว่าจะเสียเลือดแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรตัวนี้เนี่ยผมว่าทางสิบสามสยามไทยเนี่ยได้เปิดทางเลือกใหม่ให้สังคมไทยผมเรียกมันว่าทางเลือกที่สาม
ครับ
เพราะว่าเออเรียกสมมุติว่าเราบอกว่ากลุ่มทักษิณนี่คือทางเลือกที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็พวกประชาธิปัตย์กับเศรษฐีนะครับเอ่ออันนี้ที่ฝั่งนี้มักจะเรียกนี่ว่าอำมาตย์อะ
ครับ ให้ ให้ฟังไฮโซฟังไฮโซ
<laughs> บางไฮโซก็เป็นอำมาตย์เนี่ยเป็นขั้วเป็นเป็นทางเลือกที่สองผมคิดว่าสิบสามสยามไทยเนี่ยกำลังเป็นทางเลือกที่สามที่เปลี่ยนโจทย์ก็คือว่าเลิกเรื่องไอ้แดงเหลืองฟ้าเอ่อหลากสีอะไรต่อมีอะไรกับบอกว่าคนไทยเนี่ยควรจะรวมกันหมดเพราะเราเนี่ยแท้จริงถ้าถ้าเทียบตามนิทานอีสปแล้วเนี่ยเราคือกบเหมือนเหมือนกันแล้วเราก็ถูกหลอกเอามากัดกัน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
แต่แท้จริงไอ้คนที่มาทาสีให้เราเนี่ยไอ้นั่นแหละคือศัตรูตัวจริงของประชาชน
อืม
นั่นก็คือกลุ่มกวนการเมืองซึ่งถ้าอีสปเทียบก็ต้องบอกว่าเป็นนกกระสาและนกกระสามันก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือประกอบด้วยไอ้นักการเมืองและนายทุนการเมืองในกลุ่มกวนของชินวัตรดามาพงศ์
ครับ อืม ครับ
จึงรุ่งเรืองกิจเนสกาฟงกาแฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเอ่อเอ
ครับ
ไอ เอส ชินคอปไอ้ฝั่งนี้ก็มีมีที่เขาเรียกว่าเศรษฐีเก่าก็ไปกลายเป็นสงครามระหว่างเศรษฐีใหม่กับเศรษฐีเก่า
ครับ
เอ่อโจทย์อันนี้เนี่ยนอกจากไม่สร้างสรรค์ไม่แก้ปัญหาของบ้านเมืองและจะนำมาซึ่งผมว่าเลือดจะเต็มท้องถนนถ้าสมมุติว่าโจทย์มันเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้เอ่อผมว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยโอ้โหผมว่าบุญกุศลที่เราได้สร้างนะครับ
อืม ครับ
ที่พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนที่สิบสามสยามไทยทีมงานสิบสามสยามไทยแล้วผมก็ในส่วนเล็กๆอันนึงทางสหัสวรรษของทีมงานของเรา
ครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นมหากุศลเป็นบุญกุศลที่เราสร้างไว้ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าทำอันนี้สำเร็จนะครับบุญกุศลนี้มันน่าจะยิ่งใหญ่กว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระประธานนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนประเทศหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าการนองเลือดสงครามกลางเมืองแล้วก็นำประชาชนเข้ามาแล้วก็แก้ไขสามารถที่ที่เราเสนอไว้อะครับถ้าเราสามารถดึงไอ้ทรัพยากรมหาศาลของเราเนี่ยกลับมาให้เป็นของประชาชนได้แทนที่จะอยู่ตุงคากระเป๋าของไอ้พวกนักการเมืองและกลุ่มกวนการเมือง
ครับ อืม
วันนี้และอยู่ทั้งสองขั้วและสองข้างนะครับใครขึ้นมาก็ปล้นประชาชนเหมือนกันถ้าเราดึงไอ้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาลากคอนักการเมืองเข้าคุกยึด
ครับ
ยึดทรัพย์ไอ้ที่มันปล้นปล้นเราไปเอากลับมาแล้วก็มาจัดเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องการศึกษา
ชาวบ้านประชาชนอยู่ได้สบายเลย
ใช่ครับเรื่องเรื่องรักษาพยาบาลที่อยู่ที่กินที่ซุกหัวนอนของประชาชนเนี่ยผมว่าเราจะจำประเทศไทยไม่ได้เลย
อืม
ไอ้เรื่องความยากจนจะเป็นเรื่องของอดีตการหมดอะ
อืม
เราเราจะนึกไม่ออกว่าความยากจนมันเป็นยังไง
ครับจริง
คุณบรรจบก็ได้เขียนเพลงไว้อันหนึ่งก็ผมว่าดีมากแล้วอันนี้เนี่ยผมผมถึงบอกว่าโอ้โหมันปวดหัวใจอ่ะ
ฮะ จริง
อาจารย์มันเราจะต้องหยุดหยุดเพราะว่าเราขาดเงิน
อืม
และไอ้เงินที่เราขาดเนี่ยผมบอกได้ว่าไอ้นี่คือเศษเงิน
มัน มัน มัน
นิดเดียวไอ้ที่มันมันปล้นๆเราไปเนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่าไอ้ไอ้ที่มันแบกไปถุงกระสอบใหญ่เนี่ย
มันไม่ได้มากมาย ครับ
มันมีรั่วมันนิดเดียวเนี่ยมันพอที่จะมาสร้างความดีมันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะโลกนี้มันเป็นอะไร
อืม
เวลาจะทำความดีเนี่ย
ยาก
โอ้โหมันยากเย็นแสนเข็ญเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะเข้ามา
ยากเย็น ครับ
แต่อันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ช่วยเหลือนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองที่เอาเงินมาช่วยเหลือใส่เข้ามาแต่มันก็เต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ไอ้พอเป็นโจรเนี่ยอาจารย์ลองนึกดูสิ
อืม อืม ครับ
ไอ้บ้านข้าราชการระดับสูงมันมีเงินสดๆใน
ในบ้าน
ในบ้านเป็นพันล้าน
อืม มากมากกว่า
โดน
อ่า สำนักงานธนาคารอีก
ใช่แล้วแล้วเวลาถูกถูกโจรขึ้นบ้านโจรปล้นไม่กล้าแจ้งตำรวจใช่ไหมฮะไอ้แบบเนี้ยขณะซึ่งไอ้คนสุจริตชนทำงานงกงกเงินเงินหลังขดหลังแข็งหาเช้ากินค่ำวันละไม่กี่ร้อยบาท
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
ครับ
ผมว่าสังคมมันจะฉีกขาดมันต้องมันต้องทำอะไรบางอย่างและผมไม่เห็นทางออกอันนี้ถ้าพูดพูดก็พูดไปเลยจะขัดใจก็ใครก็แล้วแต่
อืม ครับ
ผมไม่เชื่อว่าไอ้กลุ่มอะไรนะครับเสื้อหลากสีเป็นทางออกกลุ่มเสื้อเหลืองเป็นทางออกกลุ่มเสื้อสีฟ้าเป็นทางออกกลุ่มเสื้อสีแดงเป็นทางออกผมว่าไม่ใช่
อืม
ทางออกของประเทศคือทางเลือกที่สามที่สิบสามสยามไทยถือธงนำอยู่แล้ววันนี้สหสวรรษก็คงจะเป็นน้องเล็กที่ช่วยสนับสนุนทางด้านวิชาการนะครับแล้วก็เรื่องต่างๆที่เราพอจะทำได้ก็ก็ก็น่าเสียดายถ้าสมมุติมันจะสะดุดลง
ครับ อืม อืม แต่ว่าปัจจัยมันก็สำคัญในการที่จะเคลื่อนนะครับเพราะบางทีเรื่องของเงินทองที่
ใช่ครับ ครับ
อ่า ได้รับมาจากการสนับสนุน ผมไม่เรียกบริจาคนะ
อืม
ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่วยกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อ่า ที่เราจะได้เดินหน้ากันต่อไป เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนอาจารย์
ครับ
ช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในรายการบ้านเกิดเมืองนอน พักสักครู่ครับ นี่กบร้องแล้ว กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงของสถาบันสหสวรรษ เพราะว่าตอนนี้ดู ดูแล้วกบจะต้องร้องละ ไม่ใช่หิวนะฮะ คือ ถ้าเราไม่ช่วยกัน
อ่า
นะถ้าให้ทางอาจารย์วุฒิพงศ์หรือว่าอาจารย์สมชายหรือว่าคุณบรรจบ ออกเงินออกทองเพื่อที่จะ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ท่านได้อยู่สุขสบายเพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองไปรอดไปได้มันก็ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ถูกต้อง นะคือคือทำได้แต่ไม่ถูกต้องเพราะประเทศนี้ไม่ใช่ของ
ครับ
เอ่อคนที่ชื่อวุฒิพงศ์คนที่ชื่อสมชายคนที่ชื่อบรรจบ
ใช่
คนที่ชื่อบรรณวิทย์คนที่ชื่ออธิวัฒน์มันเป็นของทุกคน
<laughs> ใช่ แต่แต่ความจริงอาจารย์นะครับ
ครับ
ฮะ
ถ้าวันนี้เรามีเงินกระตักใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เราทำจริงๆแล้วแล้วแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องขอเงินบริจาคและช่วยเหลือ
มาเราทำจริง อ่า ครับ
ผมผมว่าใจเนี่ยใจเราถึงถึงจุดที่จะสู้อะครับแต่วันนี้มันไม่มี
อืมคืออยากจะให้มองว่าเป็นการสนับสนุนเพราะว่า
ใช่
อ่าถ้า จะไปเทียบ มองดูสถาบันศาสนวัฒน์เนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับคนพยายามที่จะช่วยกันสร้างโบสถ์
ใช่ครับ
โบสถ์หลังหนึ่งถูกสุดก็น่าจะ
อืม
เจ็ดล้านเก้าล้านหรือว่าแพงสุดก็ยี่สิบสามสิบล้านด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเรามองว่าโบสถ์หลังหนึ่งมันเป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนาก็ว่าไปแต่โบสถ์อาจจะใช้ได้แค่เพียง
นี่ไงก็ อ่า ร่วม ครับ
พระเข้าไปปฏิบัติกิจเพียงแค่ไม่กี่ครั้งแล้วก็ปล่อยให้นกพิราบอยู่นะพูดถึงนะ
อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าวันนี้สหสวรรษมีราคา ค่างวดเท่ากับโบสถ์เนี่ยเป็นของสถาบันซึ่งเป็นเงินทุนมันสามารถเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองได้
อืม ครับ
จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าคิดเรื่องของการสนับสนุน
ใช่
การบริจาคการให้เนี่ยมันก็เป็นการให้เหมือนกันแต่วันนี้ต้อง
ครับ
ต้องดูก่อนว่า
ครับ
ให้ตรงไหนสามารถที่จะเอาบ้านเอาเมืองได้ประมาณนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับอืม
อืม
แล้วจริงๆก็เอ่อถึงถึงเรามีเงินเราเราจริงๆผมเชื่อว่าใจเราเนี่ยถึงที่พอที่จะที่จะใช้แต่ว่าถ้าได้ความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยมันมีมันมีความหมายพิเศษอันหนึ่งแบบที่อาจารย์อธิวัฒน์ได้พูดถึง
อืม ครับ อืม
โบสถ์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดมีอ่าอุบาสกอุบาสิกาเศรษฐีใหญ่มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเซ็นเช็คให้ยี่สิบล้านแล้วสร้างเนี่ยความหมายมันก็อย่างหนึ่ง
อืมถูกต้อง
แต่ถ้าสมมุติว่าไปตั้งกล่องบริจาคทำเอ่อผ้าป่าหรือเอ่อความหมายก็อีกอย่างคนหนึ่งก็เข้ามาหยอดยี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาท
ความหมายก็อีกอย่างหนึ่ง อืม ครับ ซื้อธูปซื้อเทียนก็ว่าไป
อ่าอ่าซื้อธูปซื้อเทียนพอได้เงินยี่สิบล้านบาทเหมือนกันแต่มันคนละเรื่องเลยความความรู้สึกมันคนละเรื่อง
อืม คนละเรื่อง เพราะว่า
อ่าฮะ
ถ้ามีเศรษฐีบริจาคมายี่สิบล้านก็คือเจ้าของโบสถ์เลย
อ่าใช่ครับใช่
<laughs>
ซึ่งซึ่งอันนั้นเราก็ไม่อยากเห็น
ครับ
นะครับอันนั้นนะฮะครับ
อืม อืมอาจารย์สมชายครับ
อย่างนี้ครับคุณอธิวัฒน์ความจริงพวกเราเนี่ยอาจารย์เขาต่อสู้มาเป็นสิบปีเนาะ โดยไม่มีเงินข้างนอกเข้ามาช่วยเลยเนาะ พวกเราก็สิบกว่าปีกันทั้งนั้นต่อสู้เลยนะ
ครับ
แล้วไม่มีไม่เคยไปเอ่ยปากใช่ไหมครับ